สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเชื่อมราวผ้าราวตากผ้าครับเป็นเหล็กนะ เนี่ย ตามรูปทรงนี้เลยที่วางไว้ทุกอย่างตัดไปหมดแล้วแต่ เราจะต้องมาตัดฉากมันให้มันเข้ามุม มุมนี้ด้วย มุมนี้ด้วย มุมนั้นด้วยมุมนั้นด้วย อันนี้มีข้างบ้านเขาสตาร์ทรถท่านผู้ชม อย่างตัวนี้เป็นฐานนะ อันนี้เน้นก่อนย้ำก่อนนะครับว่าทำตามใจลูกค้านะไม่ทำตามใจช่างถ้าตามใจช่างอันนี้มันต้องยาวกว่านี้เพราะกันมันเอ็นมันโค่นมันล้ม อันนี้หกสิบห้าเซนเนี่ยมันมันจะสั้นไปนะท่านผู้ชมถ้าช่างเล็กทำเองก็ประมาณสักแปดสิบหรือเก้าสิบ เพราะเวลาผ้ามันเยอะมันจะโค่นนะมันจะเอ็นไปเอ็นมา อันนี้คือทำทำตามเศษเหล็กเขานี่เราก็วัดครึ่งนะ ขีด วัดครึ่งแล้วเนี่ย เราครึ่งวัดใส่ตรงนี้เลย ประมาณเนี้ย แล้วก็จะจับฉาก จับฉากให้มันได้ ประมาณนี้แล้วเราก็จะแต้มไว้ แต้มไว้นิดนึงกันมันดิ้น นี่ครับ แล้วก็ใส่ ขาล่างก่อน ขาบนยังไม่ใส่ ยังวางอยู่เฉยๆเลย เอาทำขาล่างให้มันเข้าฉาก เชื่อมหน้า เชื่อมหลัง ตามที่วางไว้ ตอนนี้ขาแรกที่ทำไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะมาเริ่มขาสองก็ขั้นตอนทำเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อยู่ที่การที่เราเข้าเข้ามุมให้มันสวยแค่นั้น เนี่ยเข้ามุม เราต้องไปเจีย เจียก่อนให้มันเป็นปากฉลาม ยิ่งฉลามสวยเท่าไหร่มันก็จะเข้ามุมสวยเท่านั้นนะครับ ถ้ามันเข้ามุมสนิทมากเยอะเท่าไหร่เราก็ได้ยิ่งเชื่อมน้อยแต่ถ้าเราทำปากฉลามไม่ค่อยดีหรือว่าไม่สวยเราก็จะได้เชื่อมเยอะหน่อย เริ่มขาที่สอง อันนี้เราก็วัดเลขกึ่งกลางตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็ขีดตรงกลางไว้แล้วก็ ขีดเสา ให้มันตรงกัน แล้วเราก็จะหาเหล็กแบบนี้เหล็กเส้นหรือว่าลวดเชื่อม รองข้างล่าง เพื่อจะให้มันลอยขึ้นมา เวลาตั้งเสาอ่ะมันจะไม่ได้กิน กิน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งข้างเดียว เราต้องการกินตรงกลาง แล้วก็จับฉาก พอจับฉากเสร็จมันได้ปุ๊บ เราก็จะ แต้มไว้ก่อน เพื่อกันมันหนี มันอยู่แล้วนะ วัดวัดอีกที ตัวนี้เมื่อเราแต้มเสร็จแล้วนะ แล้วก็ใส่ตัวเข้ามุมเข้าฉาก เนี่ย มีแต้มอีกแต้มตัวนี้ไว้ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ พลิกมาดูข้างหลัง ปึ๊บ เราจะเชื่อมสองข้างให้มันได้กัน เนี่ย เริ่มเชื่อมแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ร้อนจีเลย ปัญหา ก็คือว่า มันเป็นแป๊บบาง บางสุดเลยนะเนี่ยเป็น ตัวหนังสือสีแดงเนี่ย บางเฉียบเลยท่านผู้ชม เราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆนะเทคนิคเคล็ดเคล็ดและเคล็ดลับมา ต้องใช้ไฟอ่อนๆหรือใครมีตู้เชื่อมแบบรุ่นใหม่อ่ะ ตู้เล็กๆที่มันปรับ พลังไฟได้แบบ ลวดปรับอ่อนแล้วลวดมันแตกดีอ่ะอย่างนั้นดีมากๆอันนี้ของช่างเล็กมันเป็น ตู้เชื่อมแบบรุ่นเก่าตู้ใหญ่ๆที่มีเป็นขดทองแดงอ่ะพลังอ่ะ ตู้ใหญ่มาก แล้วก็มันจะ ปรับไฟของมันได้ต่ำสุดก็ มันก็ยังแรงอยู่ ถ้าใครมีตู้เชื่อมรุ่นใหม่ก็สบายเลย นี่เราก็เริ่มแต้ม อันนี้ขาสองนะ หน้านี้เราเชื่อมเสร็จแล้ว เหลือแต่ขัด ให้มันสวยแค่นั้นเองขัดขี้เชื่อมออก อันนี้มาหน้าต่อไป พอจะได้เชื่อมเหมือนกันครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เป็น แป๊บไม่ใช่เป็นแป๊บเหล็กบริสุทธิ์นะท่านผู้ชมมันเป็นคาร์บอนไนท์มันจะมีควันเยอะมากแล้วก็ทำให้แสบตามากเลยท่านผู้ชม ต้องเวลาเชื่อมเราต้องมีพัดลมหรือว่ามีแว่นกันฝุ่นกันควันนะ ไม่งั้น ตอนเย็นนี้คือถ้าทำงานเสร็จคือแสบตามากเลย ตอนนี้ก็ทำขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นคานได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสูงเท่าไหร่นะวัดให้ดู เมตรยี่สิบห้า แล้วก็ ขาขวางเนี่ย หกสิบห้า แล้วก็ตัวนี้ ยี่สิบ แล้วก็คานยาว นี่คือคานยาว วัดก่อน คานยาวสองเมตรห้าสองเมตรสามสิบ มา มามาใส่คานกันตัวนี้ แต้มได้ก่อน ครับ วางเรียบร้อยนี่ยังไม่เชื่อมนะ ยังไม่เชื่อมนะบางเฉยๆนะ ก่อนจะเชื่อมเราก็ต้องวัดขาก่อนให้มันได้เท่ากัน สูง ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ก็จะแต้มแล้วนะเนี่ย อันนี้เราก็เอาเหล็กฉากมาวางแล้วก็เราเชื่อมเชื่อมขา ดึงไว้เราจะวัดขาสองข้าง มุมนี้มาหามุมนี้เท่าไหร่แล้วก็ วัดจากมุมนั้นมาหามุมนี้เท่าไหร่พอมันได้ตรงกันเป๊ะ เราตั้งให้มันตรงกันเป๊ะแล้วก็แต้มเลย ผมจะใส่ตัวนี้ตัวค้ำกลาง ทีนี้ก็จะเชื่อมไล่ยาวเลย ให้จนเสร็จ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทาสีแล้วก็จะจบงานแล้ว จะล้มลงแล้วก็จะเชื่อม แนวนอน แล้ว อยู่ในขั้นตอนการทาสีนะครับท่านผู้ชม เราจะไปเลือกเป็นเอาสีบอลเงิน สีบอลเงินนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ จะให้ดู เนี่ยสีเนี้ย มันก็เป็นจะเป็นสีคล้ายๆกันเป็นสีแฟบเลย เนี่ย แบบนี้เลยนะ ไปกันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมทาสีแล้วสุดท้ายท้ายสุด
ทำอะไรอาจารย์
ราวผ้า
อ่ะวันนี้ไปดูงานกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ยเจอเข้าไป นัดสี่โมงสามโมงบ่ายสาม
ที่ไหนอ่ะ
เข้าบริษัทก่อน
ไกลป่ะอ๋อต้องไปกับเขา
ใช่ สำเร็จเสร็จงาน นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ราวผ้า แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งครับว่านี่คือราวตากผ้าที่เป็นผ้าแห้งนะครับเป็นผ้าเปียกไม่ได้ถ้าเป็นผ้าเปียกมันจะแอ่นมันจะอ่อนมากเกินไป ถ้าเป็นผ้าเปียกหรือว่าปั่นแห้งแล้วยังได้อยู่แต่ ใส่เยอะไม่ค่อยได้นะ เพราะมันน้ำหนักเยอะไม่ได้ แต่จะเป็นผ้าแห้งได้เยอะเลย หลายตัวเลยครับเต็มเต็มราวเลย ก็ เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วถึงจุดสุดท้ายแล้วก็จะขอล่ำลา ท่านผู้ชมไปก่อนนี่ครับ ดูแนวนี้นะ มันก็มีหลายอย่างให้ดูครับมีทั้งปั๊มน้ำและตู้ไฟและปั๊มลม แต่ที่ให้ดูคือนี่ ราวผ้านี่เสามานี่ อันนี้คาน ยาวสองเมตรสามสิบสูง เมตรสามสิบ ขากว้างหกสิบห้าเซน ง่ายๆครับทำแค่นี้ใช้เวลาทำไม่กี่ชั่วโมง ก็เสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ